สวัสดีครับ เทสก่อนส่งนะครับกับเจ้า Canon QL17 นะตัวนี้มา รหัส 998 เป็นรหัส 998 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าอาการช่องมองมัวล้างพร้อมปรับตั้งจูน ถ้ามีอาการอื่นๆช่วยเช็คให้ที ก็คือตัวนี้ จัดการเรื่องระบบโฟกัสไปให้นะครับ ก็คือล้างช่องมองแล้วก็ปรับตั้งจูน และเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวซีล กันแสง เปลี่ยนฟองน้ำด้านในนั่นแหละ อันนี้ก็เปลี่ยนไปให้แล้วนะครับ ดูกัน ผม ดูอย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้สีมันจะลอกหน่อยนะครับ สีมันจะไปถึง body เลย แต่คือไม่ทำให้เกิดแสงรั่วแน่นอน เพราะว่าสาเหตุก็มาจาก ฟองน้ำมันเสื่อม แล้วมันไปกัดสีตรงนี้นะครับ ผมต้องเอาสีเก่าออกเนี่ย ก็คือทำความสะอาดให้ผิวมันเรียบเนียนนะ ก็คือตอนนี้มันเรียบละ ด้านในนี้ก็มีไหมพรมนะครับ ซีลไว้ กันแสงรั่ว เบื้องต้นก็ทำอยู่2อย่างนะครับ ตัวนี้มีเรื่องช่องมอง แล้วก็ บุกันแสง แล้วทีนี้ผมจะมาเทสเบื้องต้นให้ดูว่าตัวกล้องลูกค้าเนี่ยก็ทำงานตามปกติเหมือนตอนที่ส่งมานะครับ อันดับแรกก็เช็คไฟแบตเตอรี่ เช็คไฟแบตเตอรี่ติดนะ ทีนี้ test ชัตเตอร์ B เวลาไปชัตเตอร์ B ให้กดตัวนี้นะครับ คือถ้าไปฝืนหมุนมันเนี่ย กลไกจะงอหรือไม่ก็หักนะครับ ชัตเตอร์ B อาจจะมีติดนิดนึงนะครับ น่าจะติดคราบน้ำมันนั่นแหละ ก็ทำงานมานะ เบื้องต้นที่ผมดูนะ ตอนนี้มันก็มีคราบน้ำมันอยู่หน่อยๆนะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะ ดีกว่าขึ้นสนิม แต่ในกรณีที่มันติดก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการล้างใบเบส ตัวนี้ถ้าล้างใบเบสก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน speed shutter 4 ก็ทำงานตรงนะครับ speed shutter 8เดี๋ยวดูตรงนี้ไว้ด้วยดีกว่า ตัวนับฟิล์มอยู่ที่ 10 นะครับ ต่อไป speed shutter 15 ชัตเตอร์ 30 ต่อไป 60 125 อาจจะมองไม่ค่อยทันละ เดี๋ยวเปิดฝาหลังเอาดีกว่า ไหนๆก็เปิดฝาหลังละ ดูตัว Restart ของตัวนับฟิล์มด้วยแล้วกัน ปึ๊บ กลับไปที่ S นะครับ Speed Shutter 125 ก็จะเห็นชัดขึ้นนะ ต่อไป 250 อีกทีนะครับ ต่อไป 500 500 อีกที คือบางจังหวะมันอาจจะ เหมือน ชัตเตอร์ไม่เปิดนะ แต่คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเปิดนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่อง frame rate ของวิดีโอที่ใช้ถ่ายนะ สูงสุดของผมได้ 60 เฟรม โอเค speed shutter ทำงาน ทีนี้มา test เจ้าตัว auto กัน คือ auto เนี่ย ถ้าแสงไม่พอเนี่ย ตัวกล้องก็จะไม่ถ่ายให้ เช่นผมเอามือปิด ปึ๊บ เห็นไหม กดไม่ได้ ถ้าเปิด กดได้ละ ถ้าแสงไม่พอ ตัวกล้องจะไม่สามารถ จะไม่ให้กดชัตเตอร์ ว่างั้น โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ อันนี้ตัวปรับ ISO โอเค โดยรวม ก็ไม่มีอะไรละ ตัว หัวกะโหลกด้านบนเนี่ยถอดล้างให้นะครับ ตัวนี้เอาไม่ออกนะ จริงๆมันเป็นคราบดำๆมาตรงนี้ ตัวเลนก็อยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะ ผมไม่ได้ล้างไปให้นะตัวเลนเนี่ย เพราะว่า เจ้า QL17 นี่โค้ดเลนอ่อนแอมาก ผมไม่กล้าล้างนะ แต่คือตอนมาเนี่ยมันก็สภาพสวยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ